ขงเบ้งเล็งบอลมาแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่วิเคราะห์ฟุตบอลกับขงเบ้งเล็งบอล วันนี้เป็นโปรแกรมฟุตบอลวันพุธที่ 17 กันยายน 2568 6 คู่ 6 ทีมทางหน้าช่องครับ วันนี้ 6 คู่ที่เลือกมาก็จะเป็นคาราบาวครับ 1 คู่ครับ อีก 5 คู่จะเน้นไปที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟส แต่ก่อนที่จะไปเข้าช่วงวิเคราะห์ฟุตบอลครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันง่ายๆด้วยการกดติดตามไว้ครับ จะได้ไม่พลาดการเจอกันในครั้งต่อไป คู่แรกไปเริ่มที่คาราบาวครับอังกฤษครับ เกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นสวอนซีซิตี้เปิดสนามสวอนซีคอมสเตเดียมรับการมาเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์คู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2ปัจจุบันเจ้าถิ่นสวอนซีเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับตามตารางอยู่อันดับที่ 7 ลงเตะไปแล้ว 5 นัดเก็บไปได้ 8 แต้ม ส่วนฟอเรสต์เป็นทีมจากพรีเมียร์ลีกครับตามตารางอยู่อันดับ 15 ลงเตะไปแล้ว 4 นัดเก็บไปได้ 4 แต้ม Head to Head ใน 5 ครั้งที่ผ่านมาของคู่นี้สวอนซีทำได้ดีกว่าครับชนะไป 3 ครั้งและฟอเรสต์ชนะ 2 ครั้ง เกมล่าสุดเจอกันในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับปี 2022 เกมนั้นฟอเรสต์เปิดบ้านถล่มไป 5-1 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของคู่นี้ครับ 5 เกมของสวอนซีซิตี้ผลงานชนะ 2 เสมอ 3 ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดเปิดบ้านเจ๊ากับเฮาซิตี้ด้วยสกอร์ 2-2 ส่วน 5 เกมของฟอเรสต์ครับผลงานชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดออกไปเยือนปืนใหญ่อาร์เซนอลครับแพ้กลับมา 3-0 คาดการเกมคู่นี้ครับเป็นทีมเยือนฟอเรสต์ที่บุกมาเหนือกว่า 1.0 เจ้าถิ่นสวอนซีฟอร์มใน 5 เกมที่ผ่านมาใช้ได้ครับยังไม่พลาดท่าแพ้ใครถึงแม้จะเสมอเยอะไปหน่อยก็ตาม ส่วนทางฟอเรสต์ครับหลังจากเปลี่ยนโค้ชเป็นแอนส์โปเตโคกลูเกมแรกก็โดนอาร์เซนอลถลุงไป 3 เม็ดรวมถึงมีนักเตะบาดเจ็บเพิ่มอีกขึ้นมาอีก 2-3 รายครับและในเกมคืนนี้เป็นเกมฟุตบอลถ้วยครับต้องมีการ rotation ทีมอยู่แล้ว มองว่าคงไม่ใช่เป็นเกมที่ง่ายสำหรับทีมเยือนฟอเรสต์ครับสวอนซีเองก็มาในสภาพทีมที่ค่อนข้างสมบูรณ์ดูแล้วในเกมคืนนี้เจ้าถิ่นมีลุ้นได้เฮได้เลยครับขงเบ้งขอเล็งสวอนซีซิตี้มาดวลหงขาวมีหนาวแน่ต่อกันที่คู่ที่ 2 ครับไปกันที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นเกมคู่ระหว่างเจ้าถิ่นโอลิมเปียกอสเปิดสนามจอจอสคาไรคาสกี้รับการมาเยือนของปาฟอสคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลา 5:45 เจ้าถิ่นโอลิมเปียกอสจากประเทศกรีซครับส่วนปาฟอสจากประเทศไซปรัสเจ้าถิ่นโอลิมเปียกอสตามตารางในลีกอยู่ที่ 1 ครับลงเตะไปแล้ว 3 นัดเก็บไปได้ 9 แต้มส่วนปาฟอสตามตารางอยู่อันดับที่ 10 ครับลงเตะไปแล้ว 2 นัดเก็บไปได้ 3 แต้ม Head to Head ของคู่นี้ไม่เคยพบกันครับเกมคืนนี้จะเป็นเกมนัดแรกมาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของโอลิมเปียกอสผลงานชนะ 3 แพ้ 2 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะพานเซอร์ไรกอสครับด้วยสกอร์ 5-0 ส่วน 5 เกมของปาฟอสผลงานชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านแพ้อโปลอนลีมาซอลครับด้วยสกอร์ 0-1 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้เจ้าถิ่นโอลิมเปียกอสเหนือกว่าที่ 1.25 ถือว่าห่างหายไปหลายปีทีเดียวครับสำหรับเจ้าถิ่นโอลิมเปียกอสในรายการนี้ฟอร์มของโอลิมเปียกอสณปัจจุบันยังดูเหนือกว่าทีมเยือนอยู่ครับแต่ทว่าใน 5 เกมหลังสุดของทีมเยือนครับที่เล่นในรายการนี้มาต้องบอกว่าไม่แย่ครับใน 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้ถึง 4 ครั้ง การลงเตะเป็นทีมเยือนของปาฟอสก็ไม่แย่ครับใน 4 เกมที่ผ่านมาพวกเขาชนะรวด ดูจากเงื่อนไขแล้วถ้ามาแบบนี้ไปทางทีมเยือนน่าจะสบายใจมากกว่าครับขงเบ้งขอเล็งปาฟอสปาฟอสกอดแต้ม คู่ที่ 3 ครับ เป็นคู่ VIP ของเราในวันนี้ เกมคู่ระหว่างหงแดงลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์พบกับตราหมีแอตเลติโกมาดริดคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2สำหรับอันดับในลีกของทั้งคู่ครับ ปัจจุบันลิเวอร์พูลเป็นจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกลงเตะไปแล้ว 4 นัด เก็บไปได้ 12 แต้ม ส่วนแอตมาดริดอยู่ที่ 11 ในลีกครับลงเตะไปแล้ว 4 นัด เก็บไปได้ 5 แต้ม Head to Head ใน 5 ครั้งที่เจอกันของคู่นี้ลิเวอร์พูลดูดีกว่าครับเอาชนะไปได้ 3 ครั้งแอตมาดริดชนะ 1 ครั้งและเสมอกันไปอีก 1 ครั้งเกมล่าสุดที่เจอกันก็เจอกันในรายการนี้ครับปี 2021 เกมนั้นลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะไป 2-0 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของลิเวอร์พูลผลงานสวยครับชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดออกไปเยือนเบอร์ลี่ครับชนะกลับมา 0-1 ส่วน 5 เกมของแอตมาดริดครับผลงานชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะบียาร์เรอัลครับด้วยสกอร์ 2-0 มาเช็คความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับเกมนี้ลิเวอร์พูลจะขาดเคอร์ติสโจรวมถึงอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ใช้ระบบเดิมครับ 4-2-3-1 อลิซงเบเกอร์เฝ้าเสาแนวรับมีฟานไดแดนกลางมีกราเฟนแบกตัวรุกเป็นฟลอเรนเวิร์ดเล่นร่วมกับโคดี้กักโปโมฮัมเหม็ดซาร่าและหน้าเป้าจะเป็นฮูโก้เอคิติเก้ครับส่วนตราหมีแอตมาดริดครับจะมาเยือนด้วยสภาพที่ขาดตัวหลักถึง 5 รายจะใช้ระบบเก่งระบบเดิมครับ 4-4-2 ประตูเป็นแยนโอบลักแนวรับมีมาโกสโยเรนเต้แดนกลางมีจูเลโนซิเมโอเน่ปาโปบาริออสตัวรุกเป็นโกเก้ส่วนคู่หน้าจะเป็นอองตัวกริสมันและฮูเรียนอาบาเรสครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้ลิเวอร์พูลเหนือกว่าที่ 1.0 คู่นี้ต้องบอกว่าทางลิเวอร์พูลยังดูเหนือกว่าเล็กน้อยครับสังเกตได้จากเกมของลิเวอร์พูลที่เจอกับเบอร์ลี่ในเกมล่าสุดเกมรุกดูจะตันไปหน่อยครับถ้าไม่ไปได้ลูกจุดโทษในช่วงต่อเวลาพิเศษโอกาสแบ่งแต้มกับเบอร์ลี่นั้นค่อนข้างสูงมากส่วนทีมที่เป็นรองอย่างตราหมีแอตมาดริดในเกมนี้ต้องมารับและรอสวนอยู่แล้วครับและเป็นสไตล์ที่ลิเวอร์พูลไม่ชอบซะด้วยมองว่าช่วงนี้โปรแกรมของหงแดงค่อนข้างหนักครับการที่จะยิงคู่แข่งทะลุ2ลูก3ลูกดูจะเป็นเกมที่ยากไปสักหน่อยแต่ก็ยังไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้คู่นี้ขอเช็คทิศทางของกระแสน้ำครับแล้วช่วงเย็นๆจะส่งไปให้ที่หมู่บ้านของพวกเรา NY2024 มีแอดนำหน้าช่วงเย็นเจอกันครับคู่ที่4ครับเป็นเกมคู่ระหว่างเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเปิดสนามอาริอันอารีนาพบกับสิงห์บลูเชลซีคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2อันดับในลีกของทั้งคู่ครับปัจจุบันเสือใต้อยู่ที่ 1 ในลีกลงเตะไปแล้ว 3 นัดเก็บไปได้ 9 แต้มส่วนเชลซีตามตารางอยู่อันดับที่ 5 ในพรีเมียร์ลีกครับลงเตะไปแล้ว 4 นัดเก็บไปได้ 8 แต้ม Head to Head ที่เคยเจอกันมาใน 5 เกมของคู่นี้บาเยิร์นมิวนิกดูดีกว่าครับชนะไปได้ 3 ครั้งและเสมอกันไปอีก 2 ครั้งเกมล่าสุดที่เจอกันเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี 2020 ครับเกมนั้นบาเยิร์นเปิดบ้านถล่มไป 4-1 มาดูผลงานใน 5 เกมที่ผ่านมาของทั้งคู่ครับ 5 เกมของบาเยิร์นมิวนิกผลงานสวยครับชนะรวดทั้ง 5 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มฮัมบูร์กด้วยสกอร์ 5-0 ส่วน 5 เกมของเชลซีก็ใช้ได้ครับผลงานชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดออกไปเสมอเบรนท์ฟอร์ดครับด้วยสกอร์ 2-2 มาเช็คความพร้อมในเกมคืนนี้ของทั้งคู่ครับทางเสือใต้ครับยังคงมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ 4 รายพวกเขาใช้ระบบเก่งครับ 4-2-3-1 ประตูเป็นมานูเอล นอยเออร์แดนกลางนำทัพโดยโยชัวคิมมิชตัวรุกจะเป็นแซดกนาบรีไมเคิลโอลิเซ่และหน้าเป้าจะเป็นแฮร์รี่เคนครับขณะที่เชลซีครับมาเยือนด้วยการที่มีตัวบาดเจ็บเพียบถึง 9 ราย จะมาเยือนในระบบ 4-2-3-1 ประตูใช้โรเบิร์ตซานเชสแดนกลางมีเอนโซจับคู่กับไกเซโดตัวรุกเป็นโคพาเมอร์เปโดเนโตและหน้าเป้าจะเป็นไทรดิกจอร์จครับคาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้บาเยิร์นมิวนิกเหนือกว่าที่ 0.75 เสือใต้ฟอร์มกำลังมาแรงครับเกมล่าสุดก็เหมือนซ้อมเกมรุกเล่นในบ้านถล่มฮัมบุกไปถึง 5 ลูกเกมเหย้าของเสือใต้ต้องบอกว่าโหดร้ายจริงๆครับใน 10 เกมที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยไปถึง 9 เกมส่วนเชลซีทีมแชมป์โลกในซีซั่นนี้ปรับทีมได้ดูดีขึ้นครับแต่ที่น่าเป็นห่วงคือรายชื่อนักเตะบาดเจ็บเยอะไปหน่อยโดยเฉพาะตัวใหม่อย่างชูอัลเปโดรวมถึงเลียมดีแลบมองว่าด้วยความไม่พร้อมของเชลซีแบบ 100% คืนนี้ทางเสือใต้น่าจะปิดจ็อบได้ไม่ยากครับขงเบ้งขอเลงบาเยิร์นมิวนิกเสือใต้ไว้ลายในบ้าน คู่ที่ 5 ครับยังอยู่ที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่นี้เป็นเกมคู่ระหว่างปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดสนามปาร์คเดอแปรงพบกับอตาลันตาคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2สำหรับอันดับของทั้งคู่ในลีกปัจจุบันปารีสอยู่ที่ 1 ครับลงเตะไปแล้ว 4 นัดเก็บไปได้ 12 แต้มส่วนอตาลันตาอยู่ที่ 7 ครับลงเตะไปแล้ว 3 นัดปัจจุบันมีอยู่ 5 แต้ม Head to Head ของคู่นี้ที่ผ่านมาเคยเจอกันมา 1 ครั้งครับเป็น UCL ปี 2020 เกมนั้นเป็นปารีสบุกไปเอาชนะอตาลันตาได้ด้วยสกอร์1-2 มาเช็คฟอร์มใน 5 เกมที่ผ่านมาของคู่นี้ครับ 5 เกมของแปแชร์ผลงานชนะ 4 เสมอ 1 ไม่แพ้ใคร เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะลองครับด้วยสกอร์2-0 ส่วน 5 เกมของอตาลันตาครับผลงานชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 เกม เกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเลเช่ครับด้วยสกอร์4-1 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้ปารีสแซงต์แชร์แมงเหนือกว่าที่ 1.25 ปารีสยังคงเป็นทีมที่มีเกมรุกดุดันเหมือนเดิมครับแต่ณเวลานี้แนวรุกของทางปารีสบาดเจ็บค่อนข้างเยอะทั้งเดซิเร่ดูเออุสมันเดเบเล่รวมไปถึงคิวิชาคารัสคิเรียน่าจะส่งผลพอสมควรครับถึงอตาลันตาจะไม่ได้เป็นทีมที่แข็งแกร่งเหมือนในซีซั่นที่ผ่านมาแต่ดูแล้วก็ไม่น่าแพ้เกิน 2 ลูกดีไม่ดีพวกเขามีสิทธิ์บุกมาแบ่งแต้มด้วยซ้ำไปเจ้าถิ่นขาดผู้เล่นตัวหลักไปค่อนข้างเยอะครับเกมนี้ขงเบ้งขอเล็งอตาลันตาท้าให้ลอง คู่ที่ 6 ครับไปปิดท้ายกันที่คู่ของเจ้าถิ่นอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมเปิดสนามโยฮันคราฟอารีนาพบกับงูใหญ่อินเตอร์มิลานคู่นี้เริ่มคิกออฟกันในเวลาตี 2สำหรับเจ้าถิ่นอาแจ็กผลงานในลีกปัจจุบันของพวกเขาอยู่ที่ 3 ลงเตะไปแล้ว 5 นัดเก็บไปได้ 11 แต้มส่วนอินเตอร์มิลานตามตารางอยู่อันดับ 12 ครับลงเตะไปแล้ว 3 นัดเก็บไปได้ 3 แต้ม Head to Head การเจอกันใน 5 เกมของคู่นี้อินเตอร์มิลานดูดีกว่าครับชนะได้ 2 ครั้งที่เหลือเสมอกัน 3 ครั้งแต่เกมล่าสุดที่เจอกันต้องย้อนไปปี 2008 นู่นเลยครับเกมนั้นเป็นอินเตอร์ครับที่บุกมาเอาชนะได้ 1-0 มาดูฟอร์มใน 5 เกมที่ผ่านมาของคู่นี้ครับ 5 เกมของ Ajax ผลงานใช้ได้ครับชนะ 3 เสมอ 2 ไม่แพ้ใครเกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะชโวครับไปด้วยสกอร์3-1 ส่วน 5 เกมของอินเตอร์มิลานผลงานชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 เกมเกมล่าสุดออกไปเยือนม้าลายยูเวนตุสแพ้กลับมาด้วยสกอร์4-3 คาดการเกมคู่นี้ครับเงื่อนไขให้อินเตอร์มิลานบุกมาเหนือกว่าที่ 0.5 สำหรับเจ้าถิ่นอาแจกดูยังจะมีฟอร์มการเล่นในบ้านที่ดีอยู่ครับใน 10 เกมในบ้านพวกเขายังไม่แพ้ใครและคว้าชัยไปได้ถึง 8 นัดส่วนทางทีมงูใหญ่อินเตอร์มิลานดูจะฟอร์มตกลงไปครับเห็นได้จากฟอร์มใน 2 เกมหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ทั้ง 2 เกมนอกจากที่จะแพ้แล้วแนวรับยังโดนทะลวงประตูไปถึง 6 ลูกใน 2 เกมที่ผ่านมามองว่าถ้ายังเป็นสภาพนี้มาเยือนอาแจกในคืนนี้ไม่ง่ายครับอย่างน้อยที่สุดเจ้าบ้านน่าจะแบ่งแต้มได้เงื่อนไขเปิดให้งูใหญ่เหนือกว่าแบบนี้คู่นี้ขอเชียร์ไปทางเจ้าบ้านครับขงเบ้งขอเล็งอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเกมดีอยู่ที่อาแจ็กซ์ และนี่คือ 6 คู่ 6 ทีมประจำวันนี้ครับ มาสรุปผลงาน 6 คู่ 6 ทีมวันนี้กันครับ คู่แรกคาราบาวครับสวอนซีซิตี้พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์เราเล็งไปที่สวอนซีซิตี้โอลิมเปียกอสพบปาฟอสเราเล็งไปที่ปาฟอสคู่ VIP คู่ที่ 3 ครับลิเวอร์พูลพบกับแอตมาดริดคู่นี้ไปตามต่อกันที่หมู่บ้านครับ NY 2024มีแอดนำหน้า คู่ที่ 4 ครับบาเยิร์นพบกับเชลซีคู่นี้เราเล็งไปที่บาเยิร์นมิวนิกคู่ที่5แปแชร์พบกับอาตาลันตาเราเล็งไปที่อาตาลันตาและคู่ที่ 6 ครับอาแจกพบกับอินเตอร์มิลานเราเล็งไปที่อาแจกครับและนี่ก็คือ 6 คู่ 6 ทีมในวันนี้ครับหวังว่าจะถูกใจใครหลายๆคนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับและเกิดถูกใจฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับจะได้ไม่พลาดการเจอกันในครั้งถัดไปวันนี้ลาไปก่อนครับขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกับการดูฟุตบอลและพบกันใหม่กับ